ก็มีตรงนู้นที่ ตรงสถานีรถไฟ ผมได้สองตัว กับตรงนี้
ตรงเนี้ย แล้วก็จะเริ่มก่อสร้างในเดือนกรกฎาคม
นี่ประตูวัดกระสังนะน้ำมันก็จะเข้าไปรวมอย่างนี้ แต่เวลาฤดู ระบายน้ำเนี่ย ฤดูฝนอันนี้ ตลาดน้ำที่ท่วมมาสองปี ใน ใน ในเมื่อก่อสร้างประตูทั้งสองตัวเนี่ยนะครับตามที่ใจกล้าได้ ให้ความช่วยเหลือนะครับ ก็จะทำให้ในเมื่อก่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยจะทำให้เวลาน้ำฤดูน้ำหลากเนี่ย น้ำก็จะ ไม่ไหลเข้าท่วมในพื้นที่ชั้นในครับที่เกี่ยวโยงถึงทางนิคมอุตสาหกรรมและก็บ้านเรือนราษฎรที่อยู่ฝั่ง ซ้ายของแม่น้ำป่าสัก ถ้าพูดถึงใน ในจุดก่อสร้างนี้ก็ ชาวบ้านก็ยินดีให้ให้ความร่วมมือนะครับเพราะ เข้าใจแล้วชาวบ้านได้ผลประโยชน์ได้ประโยชน์ได้รับประโยชน์จากการก่อสร้างประตูนี้ก็ทำให้ น้ำไม่เข้าไปในท่วมในพื้นที่นะครับ